ตอนนี้พี่โออยู่ที่โรงเรียน Horowhenua College ที่เมือง Levin นะเป็นเมืองที่น่ารักน่ารักแล้วก็เด็กๆน่ารักมากเลยเมื่อกี้เดินผ่านไปผ่านมาทักทายกันนะครับเป็นเมืองเล็กๆประชากรไม่เยอะแล้วก็จำนวนนักเรียนไม่เยอะครับเดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันโรงเรียนเป็นยังไงบ้างตามมาเลยครับ แล้วตอนนี้พี่โอก็อยู่กับคุณครูครูแคทนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกันเขาคือใครยังไงแคท uh, can you please introduce yourself?
Hi, my name is Kate Henry. I'm the Manager of International Students here at Horowhenua College. Uh, one of my roles here is to look after any students who visit our school, whether it's long-term or short-term students.
Okay, so you're gonna show us around your school?
Yes, let's go and have a look at the school.
Let's go.
เรากำลังจะไปชมบ้านเมารี ซึ่งไว้ใช้สอนวิชาเมารี วัฒนธรรมเมารี มีการสอนร้องเพลง เต้นแบบฉบับเฉพาะค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาคารหลักของโรงเรียนนะครับ สวยงามมากๆเลย พวกเรามาแล้วต้องมาถ่ายรูปกันนะครับ
This is our school hall. We will often have assemblies here. Um, we also have big school functions like the school senior dance. Um, production will be on in here. Um, at the moment we're using it for extra spaces for students. Um, exams will be in here at the end of the year, very important. Um, so as you can see, we've got our house flags proudly on display. All students belong to a house, and there's some very serious house competitions throughout the year.
ข้างหลังพี่โอก็จะเป็นอาคารที่สำหรับ dance คลาส dance นะครับ ก็คือคลาสเต้นรำนะครับ แล้วก็ดราม่าก็จะเรียนอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ Library นะครับ
ส่วนนี้เด็กๆบางคนจะมานั่งพักผ่อนทานอาหารกันช่วงพักเบรกหรือกลางวัน วิชาด้านเทคโนโลยีให้นักเรียนได้ลงมือทำกันจริงๆค่ะ ห้องเรียนทำอาหารที่ให้นักเรียนได้ฝึกทักษะชีวิต ผลงานของเด็กๆบางคนน่าทึ่งมาก ผลงานศิลปะที่นักเรียนรวบรวมของทั้งปีของแต่ละคนค่ะ น้องๆและผู้ปกครองที่สนใจโรงเรียนนี้ติดต่อทีมงาน NZ Study ได้เลยค่ะ